สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้จะมาต่อเรื่องของ driver เป็นตอน post impact หรือว่า follow through นั่นเองนะครับ ภาพนี้มีความสำคัญอย่างไร ทำไมถึงต้องทำ เอาความสำคัญก่อน อย่างแรก ถ้าเกิดว่าตีแล้วไม่ follow through หรือว่าไม่ post impact ตามมันออกไป ทิศทางจะไม่เข้าเป้า น้ำหนักในการตีหรือระยะในการตีจะหาย ภาพเป็นอย่างนี้ นึกภาพฮะเหมือนกับเราเขวี้ยงลูกบอลนะเขวี้ยงแล้วเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราเขวี้ยงแล้วฮึบปล่อยออกไปได้ฮึบปล่อยออกไปได้ ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะปล่อยแรงจากตัวของเราออกไปหาเป้าหมายหรือส่งไว้ข้างหน้าได้ ในวงสวิงของกอล์ฟก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำอย่างไรกับท่า post impact นะครับ หรือว่า follow through นั่นเอง คราวที่แล้วเรามาถึงท่านี้ละ impact impact คือแนวหัวไหล่ขนานกับแนวเป้าหมาย สะโพกเปิดออกประมาณสัก 45 องศา น้ำหนักลงเท้าซ้ายประมาณสัก 80%นี่คือท่า impact ต่อจากท่านี้นะครับ วิธีการทำงานต่อไปก็คือ เราจะต้องหมุนสะโพกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ สะโพกหมุนต่อไปปึ๊บ เดี๋ยวมือจะหมุนตามไปเอง สังเกตมือผมนะครับ จะเป็นรูปนี้ ต่ำๆอีกทีนึงนะครับ set up ปึ๊บ impact ปั้งนะครับ อย่าหยุดสะโพกนะครับ หมุนสะโพกต่อ แล้วมือขวาเนี่ยหมุนตามมา ลักษณะเป็นแบบนี้ สังเกตที่หน้าไม้ดีๆนะครับ พอถึงภาพนี้แล้วเนี่ย หน้าหัวไม้ของเราจะมีอาการเหมือนกับหมุนเก็บเข้ามาด้านในแบบนี้ ลูกถึงจะไปตรงหรือออกไปในทิศทางที่ขวาไปซ้าย หรือที่เรียกว่า draw เราจะได้ระยะ แต่หลายคนทำแล้วผิดพลาดคือตีเสร็จปั้งดันหน้าไม้เข้าไปตรงๆ แล้วออกงี้ครับ ครับหน้าไม้เปิดอยู่หงายอยู่งี้ จะสังเกตว่ามือจะไม่ได้ถูกหมุน หรือว่าบิดมาในลักษณะแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้ ลูกตรงบานออกขวา ระยะหาย ทิศทางเปลี่ยน แต่ถ้าตี Impact ปั้งนะครับ หมุนสะโพกปล่อยให้มือหมุนมาด้วยปึ๊บตามมา ลักษณะแบบนี้ลูกเจาะไปในทิศทางที่ตรงขึ้น หรือไม่ก็เป็น draw ปลายเล็กๆ จุดสังเกตง่ายๆอีกหนึ่งจุดนะครับ พอเรา follow through ออกไปแล้วนะครับ เรา impact ปั้ง เรา follow through เราหมุนปุ๊บ จะสังเกตว่าพอเราหมุนไปแล้ว มือขวาเนี่ยครับ ภาพด้านหน้ามือขวาจะเหมือนกับทับมือซ้ายเล็กน้อย แล้วด้ามมันจะต้องชี้เข้าหาสะดือของเราหรือว่ากลางตัวของเรา อันนี้คือตำแหน่งที่ดี น้ำหนักเนี่ยจาก 80 ตรง Impact มันจะไหลตามไปเป็น 90 ถึง 95 แล้ว พอถึงภาพนี้นะครับ เราตีมาแรงใช่ไหม พอเราหมุนถึงภาพนี้ปุ๊บแรงเหวี่ยงมันจะพาให้เราพับข้อมือขึ้นไปลักษณะแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นตัว L ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งฝั่งทางซ้าย นี่คือตำแหน่งของการทำ follow through หรือว่า post impact ลองเอาภาพนี้ไปฝึกดูบ่อยๆนะครับ คือผมก็เลยจะบอกว่าบางทีแล้วการที่เราตีเข้าไปโดนกลางหน้าไม้แล้ว เราได้ความรุนแรงของการที่หน้าไม้ไปปะทะลูกแล้ว ถ้าเราส่งออกไปไม่ได้ หรือไม่สามารถที่จะปลดปล่อยพลัง หรือที่เขาเรียกคำว่า release นี่แหละ การปล่อยพลังออกไปหาเป้า ทิศทางมันก็จะไม่ได้ ระยะมันก็จะหายนะครับ คนไหนที่ตีแล้วมีปัญหาเรื่องปลายบอลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย ลองเอาวิธีนี้ไปฝึกดูครับ ผมเชื่อว่าจะทำให้คุณตีกอล์ฟได้แม่นยำมากขึ้นเข้าเป้าสูงขึ้น ดีไม่ดีระยะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกับโปรเต้ใหม่ในตอนท่าจบของการตี driver สวัสดีครับ